คำถามนะคะคุณพรถามว่ารบกวนถามอาจารย์ค่ะเราเป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสแต่ชื่อ ในทรัพย์สินบ้านที่ดินเป็นของสามีทั้งหมดมันเกิดตอนไหนคะมันเกิดตอนไหนถ้ามันเกิดตอนที่จดทะเบียนสมรสต้องรู้ว่าทรัพย์สินของเขามันเป็นสินส่วนตัวของเขาหรือเปล่าเป็นพ่อแม่ของให้มาหรือเปล่าที่นั้นเป็นที่ของใครก็ต้องดูนะคะบ้านกับที่มันเกิดตอนไหนแล้วมันเป็นของใครถ้าบ้านกับที่เป็นสินที่พ่อแม่เขาให้มาเป็นทรัพย์สินที่พ่อแม่เขาให้มาถือว่าเป็นสินส่วนตัวของสามี แต่ถ้าบ้านกับที่มันเกิดตอนที่คุณจดทะเบียนสมรสแต่เป็นชื่อของสามีก็ถือว่าเป็นสินสมรสค่ะ จะมีปัญหาไหมถ้าคุณจดทะเบียนสมรสมันจะแบ่งครึ่งค่ะมันจะแบ่งครึ่งสวัสดีพี่ตุ๋งค่ะพี่ตุ๋งสวัสดีค่ะ มันจะแบ่งครึ่งถ้ามีอะไรแบ่งครึ่งนะขั้นตอนนะถ้าจดทะเบียนสมรสเนี่ยทรัพย์สินที่เกิดขึ้นตั้งแต่จดทะเบียนสมรสไม่ว่าจะเป็นชื่อใครก็แล้วแต่ยกเว้นแต่สินส่วนตัวนะสินส่วนตัวมันจะพ่อแม่เขาให้มาเวลาอาจารย์อธิบายสินส่วนตัวมันจะติดตัวมันจะติดตัวมาก่อนก่อนจดทะเบียนสมรสหรือว่าเกิดขึ้นระหว่างที่จดทะเบียนสมรสโดยพ่อแม่เขาให้ที่มาให้ให้เงินมาโดยพ่อแม่เขาให้ลูกเขาอ่ะมันก็จะเป็นสินส่วนตัวของเขาแต่ดอกผลน่ะสมมติให้เงินมาฝากธนาคารห้าแสนในกอพ่อแม่ของในกอให้มาห้าแสนเข้าบัญชีห้าแสนเป็นสินส่วนตัวของเขาแต่ดอกผลของห้าแสนเป็นสินสมรส ให้ที่มาหนึ่งแปลงอ่าในกอเอาที่นั้นไปขายที่นั้นเป็นสินส่วนตัวของในกอไอ้ที่พอขายได้ไอ้เงินเป็นสินส่วนตัวแต่ดอกผลของเงินพอขายแล้วเอาเงินเข้าบัญชีสมมติว่า ขายที่ได้หนึ่งล้านเอาเงินเข้าบัญชีหนึ่งล้าน เงินหนึ่งล้านเป็นสินส่วนตัวแต่ดอกผลของเงินเป็นสินสมรสถามว่า